ช่วยมาช่วยส่งทีใหม่
มาแต่งไหม
แรงไหม
แตกไหนแตกเนาะ
ค่อยเนาะกระโหลกเนาะ
ค่อยนี่แหละ แต่หมดหลังเรือนนี่แตกแผ่นเดียวบ่เวียง
ไป
กโลนี่
แม่นบ่
กโลปูเฮือนนี้หว่า
ว้าว
บ่ได้เด้อ
อยู่หลับปั๊บกระตรงคือช่องเพจ
หลายแผ่นอยู่ไหน
สามเพจนะแต่บางว่าจะว่า
ได้ได้ค่ะ
ค่อยพี่ค่อยยังบ่ทันเฮ็ดแต่งแผ่น
ค่อยแตกแผ่นหนึ่ง
นั่นแหละสองเพจเลย
ค่อย
<laughs> หลายแผ่นอยู่ไหนหลายคนในแตก ว่าชงอีกวัน
โย
เออ
บ่แล้วก็
<laughs>
เฉพาะค่อยนะเวียง
เออจะว่าเฉพาะเจ้าบ่ กับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ขู่สู่คนเนาะ เบิดสมองสบอนว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกราบสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อนึง มาพบมาพ้อกับช่อง YouTube ของบ่าวเวียงไช ไจเกีนร้อยพี่น้องเอ้ย อีกเช่นเก่าเช่นเดิมเนาะเช่นเก่าเช่นเคยก่อนสิเดินทางกลับบ้าน และสิเข้าไปอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง FC เบิ่งชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะทางบ้านทางเฮือนของน้องจ้อย ไปเบิ่งว่าซุ้มช้างเพิ่นสิ ปูกระเบื้องอันนั้นพี่น้องเอ้ย ปูกระเบื้องหัวบันไดเนาะพี่น้องไปเบิ่งไปชมกันเนาะ หนาวพี่น้องเอ้ยเนาะ เข้ามาทางนี้ เบิ่งเพิ่นปูกระเบื้องหัวบันได
บ่เฉพาะเฉพาะเพลงขอเนาะมาด้วยเนาะ โอ้
สบายดีเด้อ
สบายดี
โน้สบายดี ขอ
เจ้าหายืมมือให้ขออ่ะ
คอยเว่าอยู่มัน
ว่าเราขอแม่มากอกกอกแล้วเนี่ย
ช่างพ่อน่ะ
นี่เด้หินนี่
มันมีหินนี่ฮะ
ก็ดูหน่ะขอปอกแตกซ้ำ
นี่
หินแตกมาเลย
นี่
เจ้ามักทวงว่าค่อยหลายก็ให้ค่อย
ช่วยมาช่วยส่งทีใหม่
มาแต่งไหม
แรงไหม
แตกไหนแตกเนาะ
ค่อยเนาะกระโหลกเนาะ
ค่อยนี่แหละ แต่หมดหลังเรือนนี่แตกแผ่นเดียวบ่เวียง
ไป
กโลนี่
แม่นบ่
กโลปูเฮือนนี้หว่า
ว้าว
บ่ได้เด้อ
อยู่หลับปั๊บกระตรงคือช่องเพจ
หลายแผ่นอยู่ไหน
สามเพจนะแต่บางว่าจะว่า
ค่อยพี่ค่อยยังบ่ทันเฮ็ดแต่งแผ่น
ค่อยแตกแผ่นหนึ่ง
ค่อย
สองเพจเลย
<laughs> หลายแผ่นอยู่ไหนหลายคนในแตก ว่าชงอีกวัน
โย
เออ
บ่แล้วก็
<laughs>
เฉพาะค่อยนะเวียง
เออจะว่าเฉพาะเจ้าบ่
แม่
อ๋อ
จะพอไม่ได้แตกได้
<laughs> เออ
คอยเฮ็ดเด้
บ่มีหินอยู่ลุ่มบ่เวียง
อ
ว่าขอืกระเพจนึง
ม อืม
แตกคู่คน
ทางใหญ่ก็แผ่นหนึ่ง
ทางใหญ่ก็แผ่นหนึ่ง
ยังขาดไปทางน้อยยังขาด
มันขาดแต่ผู้ ถอนนะที่เกาะมาแต่
อ่ะ แทนได้แบบนี้เรื่องอีกได้ที่ของแทนได้หรอ้
โอ มันก็
เออ
มีเด็กมีหยังแล
มันหิน้เนาะมัน
วโอ้น้อง
เออ
มีหินลมมัน
บ่เวียง
แม่นแม่นแม่น
ก็แตกแล้ว ถ้าจีหอนใจก็บ่ง่าย
เอาขอโซ่น้องตุงไซเศร้าเนี่ย ขอโซ่ของน้องตุงไซ
มันบ่แข็งคือตัวนี้หรอบ่
โซ่ โซ่
เออ เออ
มันเตะอยู่แล้ว เบิ่งต้นผมก็ออก
ยัง
บ่แต่คือว่าซีพุ่นแล้ว
ยังเกี่ยวกับว่า
บ่ได้ เหยียดบ่แลนเผาเลย
ไปพูดอย่าแนวบ่มันแตก
เออเป็นค่อยต่ำตัวนี้
นะจะมาโฆษณาเนี่ยมันเป็นทีทางรายการ
เล็งเบิ่งอ่ะได้บ่
กำลังโฆษณาขายสินค้า
<laughs>
มันก็ได้
นี่กินจะตัดเศษ
มาแม่มาแม่เปียงอ่ะ เปียงมา
เศษตัวอยู่เฮือนครัวได้หลายอยู่
อยู่ครัวพอดีนะ
เอามาใส่
เอาเลย
นี่เอาตัวนี้อีกก่อน
กูแม่ ใครบอกให้ขอ
เดี๋ยว
มันในมือนี่ไปให้ขอ
จับแล้วคอยแล้วเลย คอยแล้วแล้วเบิ่งคุณว่าที่อยากชูบ คือว่าเอ้า เรื่องอะไร ตอนแรกขนาดได้มาจะเกาะเยอะได้เกาะ
พวกขังตัวนี้บ่บัด
เอามาแม่เปียงอะไร
แต่ข้าง
นี่ช้างเคาะช้างเคาะ
จาก
ช้างแต่ง
ไม่ต้องพอ
ออกมานอกบ่บัดมาห้องนี้บ่บัด
อะไร วันไหนได้หรอ
ห้องนั้นแล้วเรียบร้อยแล้ว
แม่ แล้ว
เรียบร้อยแล้วเนาะ
แม่
พอมันแล้วแล้วเราเก็บเครื่องเก็บหยัง
คือทำอะไร
เป็นทำเอาไว้
น้องอีก จะหาเดียววะ
ฮะ โต๊ะห้องนี่แห้งนะบ่ผู้ช่วย
แม่เพื่อนนะที่บอกว่ายังทัดชอบ
เพื่อนนะ
แห้งแล้วว่าคาเช็ดได้แล้วว่า ยันมันเช็ดบ่ได้ค่ะบ่ได้แม่ ก็คอยที่บอกข่าวทางคอยจะ
สองแถวนะเรา ระเบียบออกมาอยู่ แต่ว่าตอนกะว่าใกล้สิเลิกงานนี่จังเสร็จเลย
เอามาไหมเร็วแล้วก็เกี่ยวเวียงเวียง
ไปปูไปอันสิอันกรีดก่อนบ่มื้อนี้ ตัวนี้ สิยาไปเลยบ่
ไม่แล้ว
อ๋อ คนมาขายนะ
เพิ่นมาถามเบอร์เพิ่นผู้ เวียดอันนั้นนะเขาว่าจะเอาเครื่องเลย
อ๋อ
เขาที่สั่งเครื่อง
อ๋อ เดี๋ยวมาขายหันขายนี่นะ
สั่งแล้วเพิ่นยังมันมาส่งบ่
อืม
สบายดีได้อพ่อสบายดีป่ะ
สบายดีเด้อกินนี่
เออ ฮะใช่หลายแล้วอ่ะ แม่ยังข่อยแล้วจ้ะ
อ๋อ
แม่ชื่ออยู่เนาะ
เออ
คนเล่มาเด้อ โอ้ยโทษบ่เวียง
เจ้าแล้วมาแต่เวียงมันวะ
เออ อืม
ข่อยกับโบจักว่าข่อยเห็นขึ้นมาบ่เวียงเมื่อแล้วได้ข่อย
ยังบ่ได้เมื่อมาออกมาแต่หาน้องดาวเพิ่น
น้องดาวอยู่วะ
แม่
โอ้ใช้เพิ่นว่าจะนอน
อยู่ เพิ่นให้
จะนอนมาได้
ไปหาเพิ่นหน่อยนึงมื้อ
เอาเด้อหัวไปพุ่นได้บ่
เอาเลยกดโลด นี่แหละ
ยาหัน ให้มันเร็วนะ
เนาะ
เป็นขั้นตอนไปเรื่อยๆ
เมื่อนี่ก็สิได้เมื่อแวะถามเบิ่งทางสีตัวนี้อีก สีน้อยทางน้อย แต่บ่มีก็คือมื้อนั้นก็เลยสั่งเอารอต้องรอไปอีกมื้อใหม่อีกแล้ว <coughs> สีทางน้อยและบางเทื่อเขาบ่ได้คอยเอามาเลยทางน้อยเขาจะเอาทางใหญ่เลย
ทามันเลยว่า
แม่น
ตัวไหนโอ้นี่
แม่น
มันหลายคนจับหลายคนทายันคนนั้นมาแบบว่าคือยังน้อยแท้ เบิ่งทามันหมดจะน่าว่ะ เอาแล้ว มันเข้าคนบ่เคยเนาะ
แม่นๆลำมัน ลำไปลำมาบัดลืมบัดนี้
แม่
ใส่ไปเลย มันหลายคนเฮ็ดเด้หลายคนเฮ็ดมันนั่นน่ะ ไปเก็บ
ครับเนาะ
มีแต่เขาขึ้นอยู่ที่เขาไปเขาเลยล่ะ ให้ชิมานั่งนั่งเลย
มื้อเฮาก็มันแห้งเฮาก็ทาสีเลยทาสีขาว ไปเลยแล้วก็เก็บ <coughs> เก็บสีตีนไปนำ ทางตัวนี้ยังท่อยังบ่ได้ใส่ท่อจำได้จังให้เพิ่นเอามาจิกมาอีกตัวนี้ จิกมาตัดท่อมายิงสว่านมายิงหู ลงไปเนาะพี่น้อง
หนังยังเก็บเสียง จ้ะโอเค ที่
อันแล้วเลยหาแนวมากันมาโดดยันลงยางขึ้น ว่า <laughs> ลงยางขึ้นเด้อ คั่วอีกได้
เพราะแล้ว
เออ
ติด
มันเคยเนาะมันจะยังอย่างขึ้นเนาะ
แม่น เอ้าเคยขึ้นหัวกันไดแล้วเนาะ อยากลงนะบ่
ใช้ได้หน้าขาว จะได้หน้าขาวบ่ มีเป้งมีหยังเด้อ ไม่ได้บ่ทางหนังดำ หน้าขาว
เนาะว่าจะได้นะค่ะผมคอยกระข่าวแล้วผมคอยจะได้ ไม่ให้โหดเจ้าดอกเฮ็ดเองก็ได้ เกรงใจ
กล่องหนึ่งบ่ได้ชุดบ่นี่หนูบ่ชุดดิ จักแผ่น
สี่หกดีสุดนะ
อ๋อพอดี7แผ่นเนาะ
เดี๋ยว
7แผ่นแผ่น7ได้ตัด
หน้าขาวหน้า
คือสิพ่อไม่ได้
เป็นกระดาษ
ห้องละทุงดีที่ช่างพุด
แม่ ตรงปลายห้องปลาย
อ่า
มันได้ห้องปลายไปแล้ว
ใช่พ่อใช่แม่งาน
โอ้มันไม่ทาเนาะบ่เวีย โอ้ยังหน้าขาวเอานี่ทามา
เด็กน้อยสิตื่นกันนะเนาะ ตื่นกันสิว่านั่นนะ
ว่ายาแนวนี้ นี่ ไอ้ที่นั่น มาอันทางงานเสียไหลให้
ว่ามันบ่ทันเลย
เป็นไหลให้เพิ่นไหลให้ เป็นว่า แก๊สหนึ่ง10 ถุง โอ้เด้งว่า
แค่นี้
เพิ่นว่าแก๊สหนึ่ง10 ถุงโอ้ยผมบ่เอาดอกก็ว่า
เนาะ
ว่าแก๊สหนึ่ง10 ถุงแล้วก็บ่เอาก็ว่า
มาน้ำเนาะ
ผมเอาแล้วเพิ่นหัวเป็นเจ้าของงานก็ได้
อืม
หัวเพิ่นว่าโอ้คนไล่ผิดว่ะ
อ่า
คอยจะว่าอัน10 แก๊สตัวหนึ่งถุง
อ่า
เราว่าแก๊สหนึ่ง10 ถุงเราว่า
อืม
โลก
เนาะบ่ทานะ
บอกแล้วเนาะ
เดี๋ยวเจ้าจะสั่งเจ้าสิขายก่อน
นี่ชิดของมาว่าบ่ทา
แก๊สหนึ่ง10 ถุงเหรอ
บอกมันแก๊สเนาะมันหลายพูด
อ๋อทุกสิ่ง โล
คุมื้อนี่ มันเป็นกะโหลใหญ่มันบ่ค่อยเปลืองปานใดถ้ามารุ่นตะกี้กะโหลหน้า30หน้า20นั่น รุ่นน้อยๆน่ะเบื้องอะน่ะมันหลายร่อง
แก๊สหนึ่ง10 ถุงอยู่โอ้โหวันเดียวเลย แล้วพ่อเธอเจ้าทั้งไหลเข้าใจเลยก็ว่าแก๊สหนึ่ง10 ถุงเหรอ ไปถอกไว้ในไซก็ว่าพกแผ่นนี่เลย10 ถุงเลยหัวอะไรเรากันเจ้าของห่าน โอ้ยคนอะไรพิษ ไม่จะเอาเลยเนาะ10 ถุงแก๊สหนึ่ง
เขาอยู่ไปไว้
ใบตัวนี้คือแน่ใบตัวนี้เนาะ ทนแน่ใบตัวนี้
เข้าเลยเนาะ
แม่น ตัวนั้นแม่นใช่บ่ไล่เลยไล่แต่ปาดปูนซื่อบ่
บ้านนี้พามาทาเด้อนะทาหยังก็ได้
ทางพุทธาแล้ว
ทาจ้ะ ทาละ
เจ้าเพิ่นกระทาบ่กินนี่นะ
โอ้
ฮะ
มันเหี่ยว
ทาทางพุทธห้องโอกขึ้น
โย่ มันทาได้
โอ้มันคือแป้งเนาะ เพราะว่าห้องโอ้ยช้างเห็ดเลยว่ะ
เฮาเฮ็ดแล้วเป็นนั่นนะเฮาจังคอยยาแนวไป FC เพิ่นยังท้วงบ่พากันยาแนวบ่ทันได้ถึงเวลาบ่
เด้เป็นเด้
แม่น แล้วแหละอันนี้ แล้วแล้วพี่น้อง ยังเดือต่ออันเก็บขอบตีนมันบัดทาสีตัด ขอบตีนมัน
ตัดกับขอบบ่
แม่น ทาสีตัดขอบ
เรียนเนาะ
แม่น
นั่นน่ะมีตัวว่าผู้ช่วยนอนเบิ่งนั่น ก่อยก่อน
มื้อน่ะจังไล่เบิ่งตัวนี้ มันสิเฮาสิได้ซื้อเพิ่มประมาณจักเก็ตจักหยัง
ตัวนี้ก็ อันนั้นบ่ปูคือกันบ่
ปู แล้วต้องไล่ปูตัวนี้ให้มันเบิดแหละ เฮาไล่เบิ่งแหละกับมันเดือนั่นน่ะเฮากระเบื้องตัวที่มันเดือจากเฮือนตัวนี้มาตืม อาจสิบ่ได้เป็นนั่น เต็มเบิดนะ ว่าเฮาปูตัวนั่นไปก่อน ปูอันตัวอันกระเบื้องของน้ำนั่นไปก่อน ต่อของน้ำออกเลย
มันจะห้องน้ำเนาะ
แม่นๆแต่มันเดือมันบ่นั่นน่ะเฮาเอากระเบื้องตัวนั้นใช้บัดแม่นมันบ่พอเลย เฮาซื้อใช้มันบ่พอหน่อยพอหลายซำไรหั่นนะ เพราะเฮาสิซื้อมาโลดมันก็บ่ฮู้ว่าสิประมาณจักแก๊สมันสิ ຫ້ອງລະຖົງເນາະ ຫ້ອງນີ້ກໍຊິປະມານຖົງໜຶ່ງເນາະ ເອີ 4 5 4 ຖົງ ພໍຢູ່ດອກ ຈະຊື້ 10 ບໍ່ ຊື້ມັນ 10 ຖົງ ຄຳບໍ່ພໍກໍຈັ່ງຊື້ເຂົ້າມາເພີ່ມອີກ 10 ຫ້ອງຮອດບໍ່ 10 ຫ້ອງເພື່ອນນ້ອງຈອຍ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ເຈັດ ແປດ ເກົ້າ ໜ້າຊິພໍດີເລີຍເນາະ ໄລ່ທາງຫ້ອງນ້ຳເນາະ 10 ຫ້ອງເນາະ.
เจะชี้ห้องอาทิตย์บอก
ແມ່ນ 10 ຖົງ.
พอได้ค่ะทิตย์ ลง
ໂອ້ ໜາວແຮງອັນນີ້ ຄ່ຳມາບັດເລີ່ມລົມມາກວນອີກບັດນີ້ ໄດ້ຊິໄດ້ອັນກັບປະໄດ້ບັດນີ້
โดย
ມື້ອື່ນພຸ້ນນະຈັ່ງໄດ້ພໍ້ກັນ ອື່ນຈັ່ງພໍ້ກັນໃໝ່
โอ้ลมระบบระมัดระวังรถเนาะ
ครับ แม่น
ลมแบบนี้ยากได้ อย่า ลมนี่แหละ
ๆ ลม
ตีผัดมา
เนื้อ
ว้า
ค่ำคือตอนนั้นบ่ได้ เมื่อค่ำบ่ได้ ตอนนั้นยังว่าอยู่เมื่อสีค่ำๆนะ ช่วงอัน ชุบเจ้าเฮ็ดอยู่เฮือนน้องดาวยังเมื่อค่ำแน่ตอนน่ะเนาะ
แม่
มันยามนั่นเด้ ยามนั่น 6 โมงก็ยังนั่นอยู่ได้ยามน่ะ
ยามนั้นผัดทรมานนำต้มเนาะ
แม่น
ยามนี้ทรมานนำลม
6 โมงนี่คือว่ายังแจ้งอยู่ได้ เดี๋ยวนี้นี่ 6 โมงมืดได้เดี๋ยวนี้น่ะ
แม่นแหละ
บ่ได้คือยามนั่นได เว้าไปเว้ามาก็จักหน่อยมันก็สิฮอดยามนั่นอีกได้ตามข่อยเบิ่งเนาะ
แม่นแหละ
สิได้เฮ็ดนาอีกเด้โอ้คือว่าไวก็เนาะก็ดิ
โอ้ยนี่แหละเมื่อยกับข้าวก็หมดแล้วนี่ก็
เออ จักหน่อยว่า
ว่าไว้บอก
แล้วมอดไว้เลยข้าวก็หมดกินแล้ว
<laughs>
พอได้เฮ็ดอีก อ้าวเดือนสามแล้วเนาะไม่ใช่แล้วนะ ความบ่เวียงว่าแล้ว
แม่นนะจักหน่อยก็ วิดเดือน 3ไปนี่ก็วิดสงกรานต์นะกำลังสงกรานต์ไปแล้วนั่น จักหน่อยนะแม่นนั่นเนาะเด้
เออ
เออจะมีคนไป
คันอยู่หน้าพึ่งหน้าทางเพิ่นก็เฮ็ดได้แต่กะ
ไปหาปลูกบ้านข่อยนั่น เฮือนแม่เฒ่าข่อยนี่ เดือนวิดเดือน 3ก็
ลืมไหม
แม่นนะสงกรานต์นี่ สงกรานต์นี่ทั้งเทื่อลังบางปีนี่ยังได้ไปเผาตะกร้าอยู่ได้ชุมเพิ่น
เออ
ต้องนาเพิ่นนั่นเป็นนาอ่างนี่ต้องเฮ็ดกล้าแต่หัวปี
แม่แล้ว
คำปีใดมีบุญบั้งไฟนี่ โอ้ย บ่ได้อัน ดินบุญสนุกล็อกต้องได้เล่นไปเบิ่งงัวนำตะกร้านำ
ดูนี่แล้วเนาะ
แม่น
ເມື່ອກັບເມື່ອ ຕົງນີ້ກໍອອກໄດ້ ແລ້ວກໍໜາວ ມັນຂຶ້ນທີ່ຮ້ອນ ໄອ້ວ່າຜູ້
ຊ່າງພຸດຍັງບໍ່ໄດ້ອາບນ້ຳຊ້ຳມາຈັກມື້
ຍັງແຫຼະ
ເຈົ້າວ່າຊິເຊັນມາຈັກມື້
ຍັງ ຢ້ານຢູ່ບໍ່
<laughs> ໂດນນ້ຳໜອງໂລດ. ຫຼັງແທ້ຂັດກະເບື້ອງເນາະ. ກັບກ່ອນເດີລຸງເດີ ບັດນີ້ເດີ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ກັບກ່ອນ ອື່ນມັນຄ່ຳ ມັນໜາວ ບໍ່ແມ່ນຄ່ຳດອກ ຕາເວັນກໍຍັງສູງຢູ່ ມັນໜາວ ມັນບໍ່ ອັນ ຄືຕອນນັ້ນ. ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເນາະ ຄລິບນີ້ກໍຊິຂໍລ່ຳລາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄປແລ້ວ ຖ້າວ່າຜິດພາດການໃດກໍຕ້ອງກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຢູ່ດີມີແຮງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ FC ຝັ່ງໄທຝັ່ງລາວ ພໍ່ໃຫຍ່ແມ່ໃຫຍ່ເນາະ ທາງຕ່າງປະເທດເນາະ ຢູ່ໃກ້ຢູ່ໄກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄດ້ເດີນທາງກັບແລ້ວບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ພົບພໍ້ກັນພຸ້ນແຫຼະ ມື້ອື່ນພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ້ານເຮືອນຂອງນ້ອງໝາຍເຕີງເຢິງພີ່ນ້ອງເນາະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ໂອເຄ ຄລິບນີ້ກໍລ່ຳລາໄປກ່ອນ ຂີ່ລົດຈັກຕາກລົມເມືອຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະບາຍດີເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີເນາະ ຮັກແພງຄືເກົ່າຄືເດີມພີ່ນ້ອງ.